ครับกราบสวัสดีพี่น้อง ที่ฟังการถ่ายทอดอยู่ทางบ้าน และพี่น้องที่เดินทางมาถึงณ หน้าตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญถนนแจ้งวัฒนะเป็นที่เรียบร้อย ก็แจ้งให้ทราบ เมื่อสักครู่นี้ ผมก็ได้ไปแรลลี่ นู่นแหละครับสี่แยกสุทธิสาร ไปถึงเดอะมอลล์บางกะปิ แล้วก็ออกมาถนนนวมินทร์ เข้ารามอินทรา แล้วก็เดินทางมาถึงณตุลาการถนนแจ้งวัฒนะ ผมก็กราบเรียนว่า เมื่อสักครู่ พอเราไปถึงสี่แยกสุทธิสาร เราก็ได้บอกเรื่องราวความเป็นจริงให้กับ คนในซอยสุทธิสารได้ทราบ บังเอิญ พี่น้องครับ เราไปจอดหน้าร้าน เป็ดย่าง เราก็ไม่ทราบว่า ลูกหลานนายบุญส่งได้มากินเป็ดอยู่ที่นั่น พอจอดปั๊บ เราก็ขึ้น ประกาศและบอกความจริงต่อพ่อแม่พี่น้อง เขาทนไม่ได้ครับแต๋วแตกครับ ขับรถ ฟอร์จูเนอร์สีขาวป้ายทะเบียน ป้ายแดงครับ ออกมา เบรกหน้าที่เรากำลังพูดคุยกับพี่น้องของเราอยู่ ทำเป็นชี้มือชี้ไม้ไม่พอใจกลับเข้าไปในบ้านเหมือนจะกลับเข้าไปเอาหนังสติ๊กมาหรือไงผมก็ไม่ทราบ เราก็ได้บอกว่านี่ คุณจะมาอะไรกับพวกเราล่ะครับ คุณต้องไปบอกกับพ่อของคุณ นี่แหละฮะพฤติกรรมส่อสันดานไงครับ ผมจึงกราบเรียนพี่น้องว่านี่มันเป็นพฤติกรรมส่อสันดาน ไอ้พวกลูกที่เป็นตุลาการขโมย ขโมยเงินประชาชน นะครับ เห็นไหมฮะ ทั้งๆพ่อแม่ตัวเองผิดนะครับลูกแม่ยังกลาง พ่อตัวเองผิดแท้ๆลูกแม่งกลางครับ ฉะนั้นผมจึงกราบเรียนพี่น้องว่า เราบังเอิญว่า เราไปบอกให้เสียสละลาออก เพื่อทำคุณงามความดีให้กับบ้านนี้เมืองนี้ เสียสละให้กับสังคม ไม่ยึดติด เพื่อ เป็นเกียรติประวัติของวงตระกูล มันไม่ใช่มีง่ายๆนะบุญส่งโอกาสอย่างนี้ ถ้าคุณเสียสละแล้วสังคมก็แลเห็นว่าคุณเป็นคนที่เสียสละให้กับสังคมไม่ยึดติดตำแหน่งหน้าที่ ลูกคุณก็เดินในสังคมได้อย่างสง่างาม ครอบครัวคุณก็อยู่ในสังคมได้สง่างาม แต่ถ้าคุณยังหน้าด้านหน้าทน ทำผิดแล้วยังไม่รับผิดชอบ ผมถามว่าหมาตัวไหนมันจะให้เกียรติคุณล่ะครับ แล้วยิ่งเป็นพี่น้องของผมเจ้าของภาษีเนี่ยไม่มีทางหรอกครับที่เขาจะให้เกียรติคุณ เพราะว่ามันเป็นเงินของเขา เป็นภาษีของเขา ขนาดน้ำท่วมเนี่ยเขาจะหยิบเงินไปใช้เขายังต้องทำเรื่องมาขอรัฐบาลเลย แต่ไอ้นี่ครับ เงินไม่ใช่เงินของตัวเอง ลูกก็แต่งตั้งขึ้นมาเองทุกอย่างเบิกจ่ายแม่งเองหมด แล้วผมถามว่า บ้านนี้เมืองนี้ก็ยกให้นายบุญส่งไปสิ มันก็ไม่ต้องมีกฎกติกาสิ ผมจึงกราบเรียนพี่น้องว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น เราเองในฐานะประชาชน เจ้าของภาษี เราก็พยายามท้วงติงว่าเอออะไรมันผิดก็กลับเนื้อกลับตัวกลับใจเสีย ปรับปรุงตัวให้มันดีเสียให้สมกับที่ กินเงินภาษีของพี่น้องประชาชนแต่ละเดือนแต่ละเดือน ให้รู้จักสำนึกบ้าง เราก็ไม่ได้ไปว่าไม่ได้ไปด่าอะไร นี่ไปถึงในซอยผมก็ยื่นหนังสือให้กับ คุณสุนี กุลบุภา ซึ่งเป็นภรรยาของคุณบุญส่ง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยผมก็เดินทางกลับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ถ้าคุณลาออกพวกผมก็ไม่ต้องไป แต่ถ้าคุณไม่ลาออกพวกผมก็จะไปบ่อยครั้งขึ้น เดี๋ยววันจันทร์วันอังคาร ก็จะไปอีกครับไปแจ้งความไปฟ้องที่ศาลอาญารัชดา ฟ้องทั้งบุญส่งฟ้องทั้งนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ พวกนี้ ผมบอกได้เลยครับว่า พวกนี้พฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรที่จะปล่อยไว้ครับ ฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ได้ยินได้ฟังแล้ว ถ้าท่านฟังสัญญาณจาก ทางสื่อวิทยุกวป ก็เตรียมเดินทางมาได้ที่หน้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้เราก็จะปราศัยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป พร้อมกับเสียงเพลง นะ ทำให้พี่น้องของเรานั้น ได้มีความรู้สึกว่าเราไม่ปล่อยปละละเลยกับหน้าที่ เราหวงแหนกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราเสียภาษีให้กับคลังของประเทศนี้ ไม่ใช่เสียภาษีแล้วไอ้พวกตุลาการจะขโมยไปใช้อะไรก็ได้มันไม่ใช่ ฉะนั้นผมจึงกราบเรียนพี่น้องว่า ท่านที่ฟังอยู่ทางบ้าน ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้ว อาบน้ำอาบท่า แล้วก็รีบตรงมาที่หน้าตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้เราก็จะได้พบกับคุณสมศักดิ์ล้อเพชรรุ่งเรือง คุณหนุ่มโคราช คุณแดงสามวา คุณสมานน้อยเมืองขอนแก่น ป๋าย่น นนทบุรี และยังมีศิลปินเรามากันอีกมากมายวันนี้ เราก็จะเปิดเวทีให้กับพี่น้อง ทั้งมีความสุขและสนุกสนาน พร้อมกับบรรยากาศ พูดคุย ในเรื่อง ความผิดของนายบุญส่ง ฉะนั้น วันนี้ถ้าท่าน หลังจากว่างจากภารกิจแล้ว เลิกจากการงานแล้วทำกับข้าวกับปลาให้ลูกให้เต้าให้สามีได้รับประทานก็มากันที่นี่ มาฟังดูที่ว่า ไอ้หลายสิบปีที่ผ่านมาเราได้ปล่อยปละละเลย เงินภาษีของเรา ไม่ถูกกองกำลังติดอาวุธไปมาปล้น ก็ถูกพวกไอ้สันดานนี้ ขโมยไปก็อยู่อย่างเนี้ยใครจนล่ะครับประชาชน เห็นไหมฮะ ทำเงินเสียภาษีทำงานเสียภาษีเก็บเงินเข้าคลัง แทนที่จะเอาไปพัฒนาประเทศไอ้จังไรพวกนี้ไม่ปล้นก็ขโมย แล้วมันจะอยู่กันได้ยังไงล่ะครับประเทศไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยแต่แม่งคนจังไรไม่ขโมยก็ปล้น มันเป็นแบบนี้จริงๆพี่น้อง ผมจึงกราบเรียนครับ ถ้าท่าน ยังรู้จักหน้าที่ ว่าควรจะรักษาหน้าที่ไว้ได้อย่างไร ควรจะดูแล ภาษีของเราเอาไว้ให้ลูกให้หลานพัฒนาประเทศอย่างไรก็มากันที่นี่ ผมถามว่า วันนี้เนี่ยเราได้เปรียบ เราทำไมไม่เดินหน้าแล้วก็ลุยจัดการไอ้คนที่มันทำร้ายประเทศไทยล่ะครับ จะมัวไปทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ วันที่มีรถถังวันที่มีสไนเปอร์ กลับออกมาให้เขายิงแต่วันนี้ไม่มีรถถังไม่มีสไนเปอร์กลับบอกว่าปล่อยให้รัฐบาลเขาทำ ผมก็เลยงงครับ เลยงงพี่น้องของเรา ว่าอย่างไงกันครับ ฉะนั้นผมจึงบอกว่า ให้มารวมตัวกัน แล้วช่วยกันทวง ทวงความถูกต้อง ทวงอำนาจกลับคืนมา ผมถามว่าวันนี้ เรื่อง ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ โครงการต่างๆที่รัฐบาลนี้จะตอบสนองให้กับประชาชนล้วนแล้วแต่ เอามากองไว้ที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พี่น้องครับเมื่อวานนี้ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยงบประมาณปีห้าเจ็ดดูครับ ผมถามว่าคนหกสิบกว่าล้านเสียภาษีให้กับบ้านนี้เมืองนี้ พอฝ่าย ชนะการเลือกตั้งฝ่ายบริหารจะนำเงินไปพัฒนาประเทศเพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดีต้องมาถามไอ้เก้าตัวที่นั่งอยู่ตรงนี้และพี่น้องดูไอ้เก้าตัวสันดานนี้แม่งยังเป็นขโมยอยู่เลย เห็นไหมฮะ ก็เพราะว่าพวกเรามันปล่อยปละละเลย ทำไมคนหกสิบสี่ล้านคนต้องมาถามไอ้จังไรพวกนี้ล่ะครับ เงินก็เงินเราภาษีก็ภาษีเราแต่ต้องมาถามไอ้ขโมยเหี้ยๆแบบนี้ได้ยังไงล่ะครับ ฉะนั้นผมจึงกราบเรียนพี่น้องครับ ผมจึงกราบเรียนพี่น้องครับว่า ให้รีบออกมาจากบ้าน มีมอเตอร์ไซค์เอามอเตอร์ไซค์ มีรถยนต์เอารถยนต์ พรุ่งนี้ผมฝากบอกเลยครับ บ่ายสองโมงครับ คนกวนตีนจะมาที่นี่ครับ ไอ้พวกสวนลุมมันบอกว่า มันจะมาให้กำลังใจตุลาการมึงจะมาให้กำลังใจขโมยกับโจรหรือไงวะ ไอ้เฮีย พรุ่งนี้วันหยุดเขา ไอ้สันดานพวกนี้ถ้ามาพรุ่งนี้เดี๋ยวจะจัดให้ครับ จัดให้ครับ ให้พี่น้องเตรียมตัวมาได้เลยจัดให้มันหน่อยครับ ถ้ามันมาที่นี่เท่ากับมาหาส้นตีนก็เอาตีนมอบให้มันหน่อยครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ ผมจึงกราบเรียนพี่น้องว่า วันนี้ พวกเรานี่แหละครับ จะเป็นคนที่ เปิดโปงความชั่วร้ายที่แม่งครอบงำคนไทยมาหลายสิบปีเพราะไอ้จังไรพวกนี้แหละครับ เราจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้ว เราจะไม่ยอมก้มหัวให้กับไอ้เหี้ยๆพวกนี้อีกแล้ว มันไม่ได้เลี้ยงเรานะครับเราหาให้มันแดก แล้วมึงเสือกอะไรล่ะครับแม่งจะมาชี้นิ้วชี้ไม้ชี้มือก็เจอส้นตีนชี้กลับไปล่ะครับทีนี้ ผมจึงกราบเรียนพี่น้องทุกท่าน ที่อยู่ทางบ้านรีบมาเลยครับ ตอนนี้พี่น้องของเราหลังจากไปแรลลี่กลับมาก็กำลังรับประทานอาหารกันอยู่ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง เราก็จะมีการปราศัย มีการร้องรำทำเพลง กูจะกวนส้นตีนอยู่อย่างนี้แหละครับ ถ้าไม่มีเรื่องกูไม่กลับ เพราะว่ากูจะเอาเรื่องกับไอ้ขโมยและโจรครับ แต่คนดีเราไม่มีเรื่องกับเขา แต่วันนี้เราจะมีเรื่องกับขโมยที่ขโมยเงินประชาชนไป ฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวรถน้ำมา ไฟก็มีใช้ไม่เป็นไร เพราะว่าเงินพวกเรานี่แหละจ่ายภาษี ฉะนั้นครับพี่น้อง เราถือว่าพื้นที่ตรงนี้ มันเป็นเงินภาษีของประชาชน ใครจะมายึกยักกับเราไม่ได้ เอาเป็นว่าถ้าตั้งตรงนี้แล้วมันไม่มีปัญหาเดี๋ยววันจันทร์อาจจะไปตั้งแม่งข้างบน มันจะต้องเอาปัญหาให้ได้ ก็แม่งอยากกวนตีนเราก่อนทำไมครับ ถ้ามึงไม่โกงเงินประชาชนมึงไม่ขโมยเงินประชาชนประชาชนเขาก็ไม่ต้องมา แต่นี่มึงขโมยเงินเขาไป แต่มึงเสือกบอกว่าขโมยไปแล้ว ไม่มีผิดกฎหมายอย่างนั้นเดี๋ยวกูก็จะ เบิดกะโหลกมึงบ้างกูก็ไม่ผิดกฎหมาย สนามบิน ไอ้พวกพันธมิตรเข้าไปยึดเป็นสนามบินนานาชาติมันบอกว่า ปรับแค่ห้าร้อย ทำเนียบ เป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายบริหารเป็นหน้าเป็นตาของประเทศ มันบอกว่าปรับแค่ห้าร้อย และตุลาการที่มีขโมยถ้าเราจะยึดบ้างมันจะปรับสักกี่ตังวะ นู่นของนานาชาติปรับห้าร้อยนี่เงินภาษีของเราเราไม่ให้ก็ได้โว้ย ไม่ต้องกลัวพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาบุกเข้าไปเองครับ ผมจะพาบุกแล้วยึดแม่งตรงกลางแหละ ห้องโถงอยู่ในห้องแอร์ ไม่สนละครับ มึงไม่ออกกูก็ไม่ออก มึงยังไม่ออกแล้วกูจะออกทำไมอะครับ กูไม่ได้แดกเงินเดือนกูมานั่งอยู่เฉยๆขออาศัยตากแอร์สักสองเดือนจะเป็นอะไรอะครับ เห็นไหมฮะ แม่งอยู่ในนั้นขโมยก็ขโมยแดกภาษีของประชาชนก็แดก นั่งในห้องแอร์ แต่ทำงานรับใช้โจรครับ นั่งในห้องแอร์แต่ทำงานรับใช้ระบอบเปรมติณสูลานนท์ครับ ฉะนั้นมันก็เหมาะสมควรที่ไปอยู่กับเปรมติณสูลานนท์มันไม่สมควรที่จะมาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นพรุ่งนี้พี่น้องบ่ายสอง ถ้าไอ้พวกสวนลุมจะมา พี่น้องผมก็บอกเลยครับช่วยจัดให้มันหน่อยครับ ถ้ามันอยากได้ตีนก็จัดตีนให้มันหน่อย อยากได้อะไรเตรียมเอาอันนั้นให้มัน นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าใครที่เดินทางมาจากบ้าน ข้าวปลาอาหารจะจะติดไม้ติดมือมาก็ดี จะได้แบ่งปันกันทาน น้ำท่าก็เหมาะ นะครับเอาละพี่น้อง ก่อนที่ผมจะปราศัยต่อไปครับผมจะปล่อยหน้าที่นะมอบหน้าที่อันนี้ให้กับป๋าย่นก่อน เราก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปหลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่ในช่วงที่เป็นบรรยากาศที่ปราศัย คุณสมศักดิ์ล้อเพชรรุ่งเรือง นะคุณแดงสามวาคุณหนุ่มโคราชคุณสมานน้อยเมืองขอนแก่น แล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้จนถึงเวลาเที่ยงคืนหลังจากเวลาเที่ยงคืนแล้วเราก็พักผ่อนวันพรุ่งนี้กูก็มากวนตีนใหม่ ได้ผลไหมครับ มีน้องๆนักข่าวถามบอกพี่ศรลักษณ์พี่จะทำยังไงให้พวกนี้มันออกดีบอกเอานะเดี๋ยวเราจะยกระดับแค่ไปวันนี้แม่งก็แต๋วแตกครับรับไม่ได้ไปด่าพ่อมันก็พ่อมึงเป็นขโมยอ่ะกูก็ต้องด่าครับ ถ้าพ่อมึงเป็นคนดีกูจะด่าทำเหี้ยอะไรล่ะครับ นี่พ่อมึงเป็นขโมยอ่ะมึงก็เป็นลูกขโมยครับกูไม่ด่ามึงก็บุญหัวแล้วไอ้สันดาน เป็นลูกขโมยยังกลางมึงไม่ถูกกระทืบกลางถนนก็บุญแล้วตะกี้เนี่ย ไอ้ทอกูเป็นลูกคนดีเนี่ยกูยังไม่กล้ากลางเลยแต่มึงลูกขโมยทำเป็นโอ้โหทำตัวกลางมากครับ ขับรถเฉียว เบรกแอดอาร์ตทำเป็นชี้มือชี้ไม้แม่กูอยากจะให้มึงลงมาชี้จังกูจะได้ปล่อยให้ลูกพี่กูชี้ตีนใส่มึง ไอ้สันดาน ไม่รู้จักสำนึกนะครับเอาละป๋าย่นนะครับหลังจากนั้นสมานน้อย นะครับเตรียมบทเพลงสักสามสี่บทเพลงนะครับ ให้พี่น้องเราได้ขยับออกกำลังกายกันหน่อยนะ ก่อนที่จะเข้าถึงสู่บรรยากาศปราศัยในวันนี้นะฮะเดี๋ยวป๋าย่นขึ้นมาและพี่สมานน้อยก็มอบเพลงให้พี่น้องเราหน่อยครับสักสี่ผลงานเพลงครับเอาละเอาปรบมือให้ป๋า